สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับ Jossy Berry นะคะหรือเรียกง่ายๆว่าพี่จอยนั่นเองวันนี้นะคะพี่จอยเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน location ในการถ่ายทำ How to สอนแต่งหน้าใหม่นะคะก็คือวันนี้เรามาริมสระกันเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้า เมคอัพสำหรับ waterproof ต้อนรับสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆจะบอกว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะคือเป็นพระเอกของเราที่จะมาใช้แต่งในลุคนี้เลยนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นั่นเองนะคะเป็นแป้งรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของทางบาบาร่านั่นเองคือจริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่มานะคะแล้วก็แป้งตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือปกปิดได้ดีเยี่ยมค่ะแล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อเหมาะสำหรับคนที่ต้องการการปกปิดมากเป็นพิเศษแล้วก็อยากให้ติดทนค่ะคนที่แบบว่าผิวมันระหว่างวันอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ work มากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมาะ ที่จะแต่งไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะเพราะว่ามันกันน้ำกันเหงื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็นี่ค่ะเดี๋ยวโชว์ตลับให้ดูก่อนก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็มีสกรีนลายบาบาร่านะคะแล้วก็ตรงนี้เนื้อแป้งค่ะแล้วก็มีกระจกอยู่ตรงนี้นะคะอย่างที่เห็นจริงๆตรงนี้จะมีสกรีนว่าบาบาร่านะคะแต่ว่าใช้ไปแล้วนะคะก็เลยแบบว่าอาจจะ มองไม่เห็นนะคะแล้วก็ตรงข้างล่างนะคะตรงนี้ก็จะมีพับให้นะคะพับนิ่มมากก็จะเป็นพับแบบสไตล์ของบาบาร่าเขาอะเนาะก็ โอเคจริงๆจะบอกว่าแป้งมีทั้งหมดสามสีนะคะแต่ว่าวันนี้พี่จอยจะใช้สีกลางในการลงทั้งหน้าแล้วก็จะใช้สีที่อ่อนสุดเนี่ยก็เป็นการไฮไลท์ใต้ตาแล้วก็แบบว่าห้าจุดบนใบหน้าของเรานะคะก็ ไม่อยากพูดเยอะละเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยละกันเนาะว่าเอ่อเมคอัพลุคนี้เนี่ยแต่งออกมายังไงนะคะก็ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ก็จะเริ่มจากการลงกันแดดก่อนนะคะตัวนี้จะเป็นของมิซูมิรุ่นกันน้ำโดยเฉพาะค่ะ ก็จะใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาลงคอนซีลเลอร์นะคะตัวนี้เป็นของ Catrice ค่ะเป็นรุ่น Waterproof โดยเฉพาะเลยนะคะก็จะลงไปบริเวณใต้ตาแบบนี้ค่ะบริเวณหน้าผากสันจมูกแล้วก็คางค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะค่อยๆเกลี่ยแล้วก็แทบๆลงไปให้ทั่วทางใบหน้าเลยค่ะ ต่อไปก็มาต่อกันที่งานแก้มนะคะ ตัวนี้จะเป็น Lip and Cheek ของ U-Star ค่ะ จอร์จก็จะใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆกดลงไป แล้วก็มาต่อกันที่พระเอกของเรานะคะ เป็นแป้งบาบาร่านั่นเองนะคะ จอร์จจะใช้พับที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ ค่อยๆกดลงไปทั่วทั้งใบหน้าของเราเลย สำหรับใครที่ต้องการการปกปิดเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถลงซ้ำลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วรุ่น Long Lasting นะคะ ของ Anastasia ค่ะ ก็จะขึ้นโค้งคิ้วของเราแบบนี้ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะใช้วินมีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจลเขียนคิ้วค่ะ ก็เขียนทับลงไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแน่นค่ะ และก็จะมาต่อกันที่ top coat นะคะ เป็นของ Avancé ค่ะ จะรับรองได้เลยว่างานคิ้วสงกรานต์นี้ไม่มีหลุดแน่นอน แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ Eyeshadow Stick ของ Golden Rose นะคะ ก็จะใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ยลงไป แล้วก็ทับด้วย Chocolate Nude Palette จาก Catrice นะคะ เพื่อความแน่นค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ Eyeshadow Stick สีฟ้านะคะ เขียนลงไปขอบตาล่างค่ะ และก็ใช้ Eyeshadow Palette จาก Givenchy นะคะ สีฟ้าทับลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นเหมือนกัน เราจะลงหัวตาเป็นสีขาวนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาไทลายกันด้วยดินสอเขียนขอบตาจากเมลินดาค่ะ แล้วก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่า อย่าลืมใช้มาสคาร่ารุ่นที่กันน้ำด้วยนะคะ ตัวนี้จะใช้ของ Maybelline ค่ะ แล้วเราก็จะมา contour สันจมูกกันนะคะ ก็จะใช้วินมีตัวที่ใช้เขียนคิ้วเมื่อกี้นั่นเอง ต่อไปนะคะ จอจะใช้แป้งเบอร์ที่ขาวที่สุดของบาบาร่านะคะ ทาลงไปบริเวณใต้ตาค่ะ แล้วก็จุดที่แสงตกกระทบ อย่างเช่นบริเวณหน้าผาก สันจมูก แล้วก็คางของเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมาเขียนขอบปากกันก่อนนะคะ อันนี้จะใช้ลิปไลเนอร์ของ Golden Rose ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยลิปจิ้มจุ่มแบบ matte ของ Supermom Thailand ค่ะ แค่นี้ก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมไปเล่นสงกรานต์ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็มาอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพการกันน้ำของเมคอัพที่แต่งมาในวันนี้กันดูนะคะว่านางจะสามารถอยู่ได้ทนนานหรือเปล่านะคะ จริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้แบบว่าแอบดำผุดดำว่ายมาแล้วแหละซ้อมไว้นะคะ เพราะว่าดำน้ำไม่ค่อยเก่ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยพร้อมแล้วไปเลย